ขายหมดภายในวันเดียว นี่คือเครื่องซีลขนาดเล็ก อย่ามองว่ามันเล็ก ความถี่ในการใช้งานสูงมาก ใช้งานได้จริงๆ ของว่างที่คุณกินไม่หมด หรือผงปรุงรสที่เปิดแล้วในครัว สามารถปิดผนึกได้ การปิดผนึกแบบนี้ดีมาก ไม่ต้องกังวลว่าจะเปียก ทำงานโดยกดปุ่มค้างไว้ ค่อยๆลาก ดูมันเพิ่งปิดผนึกละ มันถูกปิดผนึกด้วยความร้อนที่อุณหภูมิสูง แข็งแรงมาก มีปุ่มซ่อนใบมีดขนาดเล็กด้วย กดและเฉือนเพื่อเปิดห่อได้ มีแถบแม่เหล็กติดกับตู้เย็นเมื่อไม่ใช้งาน สะดวกและใช้งานง่ายจริงๆ